ยังจำกันได้ไหมดีเจเจ๊แหม่มปัจจุบันเปลี่ยนลุคไปมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรสายบันเทิงชื่อดังมากความสามารถสำหรับแหม่มวินัยสุขแสวง หรือที่ใครหลายคนรู้จักกันในชื่อดีเจเจ๊แหม่ม เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นดีเจวิทยุจากสถานีกรีนเวฟ 106.5 FM ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 ถึง 2555 ก่อนที่จะออกมารับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์และอยู่ในวงการบันเทิงมาโดยตลอดหลายปีนั้น ซึ่งปัจจุบันใครหลายคนก็ยังเห็นเขาตามสื่อต่างๆอยู่บ้าง ล่าสุดนั้นดีเจเจ๊แหม่มได้โพสต์รูปลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ หน้าตาหุ่นเปลี่ยนไปมากจนแทบจะจำไม่ได้กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถ้าไม่อ่านชื่อ IG ก็ไม่รู้เลยว่าดีเจเจ๊แหม่มนั้นมาในลุคผมทองสายฝอสุดๆค่ะ จมูกพุ่งรับกับใบหน้าแถมผอมลงมากอีกด้วยบอกเลยว่าอดีตและปัจจุบันนั้นเขาเปลี่ยนไปมากไม่เหลือเขาคงเดิมอยู่แล้วล่ะค่ะ